อันนี้คือสภาพบ้านนะครับ ริมคลองติดแม่น้ำก็จะจมมิดหลังคาชั้นหนึ่ง จมไปหมดเลยนะครับ ครับเราก็ลอดมาใต้โดมมัสยิดนะครับ ทุกคนจมแบบนิดอ่ะ ดูครับ
มัสยิด ที่ติดคลอง
มัสยิดติดคลองก็จะประมาณนี้นะครับ
อืม ตอนนี้ก็มีหลายคนพักพิงอยู่ตรงนี้
เด็กๆก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทานอะไรเลย พักพิงเป็นจุดพักพิงของชุมชน นี่เราก็เอาถุงยางชีพของนักเรียนนะครับ มามอบหมายให้กับทางชุมชนนะครับ อมอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนจริงๆ เพราะว่า เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าพื้นที่โซนนี้คือ ล้นหัวเลยหัวเลยประมาณสองเมตรกว่า ชั้นหนึ่งคือจมไปหมดเลย นี่ก็คืออส่ง ตัวแทนนะครับ รับรับมอบถุงยังชีพ โอเคครับ เราต้องผ่าน ผ่านพ้นวิกฤตนี้ให้ได้